สาวถูกสามีขอหย่าเหตุทุ่มเงินแสนทำตาสองชั้นแล้วไม่สวย สาวแซ่จินวัย 43 ปีรายหนึ่ง เธอได้รับคำแนะนำจากเพื่อนในการศัลยกรรมตาสองชั้น ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งแห่งหนึ่งในเมืองหนานชาง โดยมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 97,000 บาท หลังจากการผ่าตัดเจ้าหน้าที่ได้แจ้งเธอว่าอาการบวมหลังผ่าตัดจะหายไปใน 3 วัน แต่ความจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้น ดวงตาของเธอมีอาการบวมหนักมาก กว่าจะหายก็ใช้เวลาไปกว่า 3 เดือน ต่อมาในเดือนเมษายนปี 2020 โรงพยาบาลแห่งเดิมได้ดำเนินการแก้ไขตาสองชั้นให้เธอฟรี อย่างไรก็ตาม หลังจากผ่านไป 1 ปี เธอยังไม่พอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ เธอกล่าวว่าตาสองชั้นเธอเริ่มหายไป หัวตาไม่อยู่ในแนวเดียวกัน แถมหนังตายังตกอีกด้วยเธอได้เปิดใจว่าฉันใช้เงินเพื่อทำให้มันสวยขึ้น แต่ทว่ามันกลับน่าเกลียดลงกว่าเดิม ความต้องการของฉันคืออยากได้เงินคืนเต็มจำนวน และค่าชดเชยสำหรับสุขภาพจิตของฉัน ฉันไม่รู้ว่าจะก้าวผ่านมันไปได้อย่างไร ตลอดระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมา สามีของฉันถึงกับต้องการขอหย่า เพราะเขาบอกว่าฉันน่าเกลียดเกินไป อย่างไรก็ตามทางโรงพยาบาลปฏิเสธคำขอของเธอ โดยอ้างว่าเธอได้เซ็นสัญญายินยอมในการผ่าตัด ในข้อตกลงที่ว่าไม่รับประกันความเสี่ยงในการที่ตาสองชั้นทั้งสองข้างไม่สมมาตรกัน เธอจึงยื่นเรื่องให้คณะกรรมการทางการแพทย์เข้าไปช่วยไกล่เกลี่ย ซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้ข้อตกลงที่แน่ชัดแต่อย่างใด